มาแล้วครับขบวน ห้าหกศูนย์ นะครับ กำลังจะผ่านสถานีบ้านแฮด สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาทีนะครับ ได้ GEA สี่ห้าสามศูนย์ นะครับทำขบวนมานะครับวันนี้
สีส้มใช่ไหม
ไปแล้วครับขบวน ห้าหกศูนย์ นะครับ เดี๋ยวจะมีขบวน ห้าหนึ่งเจ็ด วิ่งมานะครับ น่าจะออก น่าจะใกล้ถึงบ้านหันแล้วนะครับ ห้าหนึ่งเจ็ด